มีความใฝ่ฝัน อยากจะเป็นหมอตั้งแต่ตอนเด็กๆ เท่าที่จำความได้แล้วก็เท่าที่คุณแม่เล่าให้ฟังเนี่ย ตั้งแต่ประมาณตอนเรียนชั้นประถมอะไรเงี้ย ก็เรียงความเนี่ยก็เขียนแล้วว่าอยากเป็นหมอ เพราะว่า อยาก ช่วยคนอยากทำให้คนมีความสุข อยากให้คนรอบๆข้างมีความสุข ก็เลยมุ่งมั่นแล้วก็พยายามเรียนหนังสือตั้งใจเรียน แล้วก็ฝึกตัวเองตลอดเวลา เพื่อที่จะสอบให้เรียนแพทย์ให้ได้ เมื่อได้เป็นแพทย์ตามที่ตั้งใจแล้ว ก็รู้สึกว่าอยากทำให้ดีที่สุดเพราะเป็นสิ่งที่อยู่ในความใฝ่ฝันตั้งแต่วัยเด็ก รู้สึก โชคดีที่ได้มาดูแลคนไข้ แล้วก็โชคดีที่ได้ช่วยเหลือสังคม แล้วก็ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส สิ่งที่ภูมิใจนอกจากได้การเป็นแพทย์ก็คือการที่ได้เป็นแพทย์ธรรมศาสตร์ ทุกครั้งที่มาทำงานก็จะมีความสุขมาก มีความรู้สึกอิ่มเอมใจมาก เพราะว่าได้ทำในสิ่งที่รัก แล้วก็รักในสิ่งที่ทำ ทุกวันเป็นทุกวันที่มีความหมายและมีความสุขมากสำหรับตัวเอง แต่ถึงแม้จะได้ ช่วยเหลือคนไข้ช่วยเหลือสังคมผู้ด้อยโอกาส แต่ก็ยังรู้สึกว่าแค่นั้นก็ยังไม่พอ ในชีวิตการเป็นแพทย์สิ่งที่มากกว่าการช่วยเหลือคนไข้ก็คือการได้เป็นอาจารย์แพทย์ เพราะว่า นอกจากจะได้สอนนักศึกษาแพทย์ให้มีความรู้ดูแลคนไข้ช่วยเหลือคนไข้ให้ดีขึ้นแล้ว ยังได้ ปลูกฝังจิตสำนึกการเป็นแพทย์ที่ดี เพื่อให้มีแพทย์ที่ดีช่วยเหลือคนไข้ต่อไปมากขึ้น
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่า เราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
หากอุปมา มหาวิทยาลัยเสมือนบ่อน้ำ ในฐานะที่เป็นอาจารย์แพทย์ก็หวังว่า น้ำที่นักศึกษาแพทย์ได้ตักไปนั้นไม่เพียงแต่ดับกระหาย แต่ยังช่วย คลายทุกข์บำบัดโรคให้แก่คนไข้ และยังเป็นน้ำที่จะหล่อเลี้ยงต้นกล้าต้นต่อไป ให้เติบโตได้อย่างไม่สิ้นสุด
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้ รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ